การลาพักการศึกษา เอกสารประกอบการดำเนินการการลาพักการศึกษา ส่วนที่ 1 เอกสารประกอบการดำเนินการยื่นคำร้อง ส่วนที่ 2 เอกสารประกอบการดำเนินการรักษาสถานภาพนิสิต เอกสารประกอบการดำเนินการยื่นคำร้องประกอบด้วย คำร้องขอลาพักการเรียน หนังสือยินยอมของผู้ปกครอง สำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครอง และใบรับรองแพทย์ หรือใบรับรองการทำกิจกรรมอื่น ๆ เอกสารประกอบการดำเนินการรักษาสถานภาพนิสิต ประกอบด้วย KU1 คำร้องขอลงทะเบียน การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตกรอกข้อมูลลงใบขอลาพักการศึกษา และแนบเอกสารประกอบการยื่นคำร้อง ขั้นตอนที่ 1 นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่ 2 นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชา ผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่ 3 เมื่อหัวหน้าภาควิชานิสิตลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่ 4 นิสิตนำเอกสารไปชำระค่าธรรมเนียมการรักษาสถานภาพนิสิต ณ สำนักบริหารการศึกษา ขั้นตอนที่ 5 นิสิตสำเนาคำร้องที่ลงนามอนุมัติแล้ว แจ้งอาจารย์ประจำวิชา หรืออาจารย์ที่เกี่ยวข้องทราบ ระยะเวลาในการดำเนินการ 5 วัน เสร็จสิ้นการดำเนินการยื่นเอกสาร